สวัสดีเจ้า วันนี้ช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาจะมาถ่ายรูปแปลงข้าวโพดกับแปลงผักของคุณลุงนะเจ้า ที่ว่าเปิ้นปลูกผักน่ะ กำลังเพาะผักเนี่ยกำลังขึ้นแล้วนะเจ้า วันนี้ลุงบ่มานะเจ้า กับสงสัยเนี่ยที่กรมทางกรมทางเขามาทำงานนะเจ้านะหนทางเส้นปุ้นนะปุ้นเส้นปุ้น มันมันจะเป็นสี่แยกจากนี้จากนี้ก็ไปหันเส้นหนึ่งนะก็พอดีเขามาทำทางนะเจ้าเนี่ยปิดทางเข้า ปิดทางเข้าของไร่แปลงผักของคุณลุงนะเจ้า ก็เลย คุณลุงก็เลยบ่มานะเจ้าบ่ได้มาหดน้ำเลยนะ เพราะว่าไอ้ตรงทางเนี่ยลุงเขาปิดทางตรงนั้นน่ะ เข้าบ่ได้น้อยหนึ่ง เพราะว่าลุงรถใหญ่เนาะเนี่ยเจ้า ก็เขาจะแปลงทางถนนอยู่นะเจ้า เฟิร์นก็เดินเข้ามาเนี่ยนะแปลงผัก แปลงผักลุงที่ปลูกใหม่นะเจ้านั่นนะนั่นนะนะของลุงที่ปลูกผักใหม่ พอดีเขามาทำทางเนี่ยก็เลยหยุดชะงักก่อนวันนี้มาก็ไปเจอลุงนะเจ้าเขากำลังจะแปลงทางเนี่ยเจ้า ตรงนั้นก็จะเป็นผักคะน้านะเจ้านะผักคะน้าที่เฟิร์นมาเก็บอยู่นะเจ้า ลุงก็บ่อยู่จ้อยก็อู้กันไว้แล้วว่าจะมาหาเปิ้นวันที่สาวสองเนี่ยนะแปลงผักกว้างนะเจ้าปุ้นก็วันนี้จักจะได้นะสงสัยจะได้ไปหาบ้านเปิ้นเขาก็เนี่ยเจ้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นบักฟักเปิ้นนะเจ้า อันนี้เป็นบักฟักแฟงนะเจ้านะบักฟักแฟงเนี่ยบักฟักแฟงแก่นใหญ่วันนี้สาวเฟิร์นพามาผ่อนะเจ้าเนี่ยทางตรงนั้นน่ะน่ะเขาทำมาจนถึงนี่แล้วสงสัยรถลุงมากับบ่ได้เฟิร์นมาต้องเฟิร์นต้องไปจอดรถตรงปุ้นนะเจ้านะเจ้านี่ก็จะเป็นฟักแก่นใหญ่อยู่ ก็ว่ามาเจอกั๋น ก็จะมาหาลุงนั่นนะ วันตี้ ยี่สิบสอง อันนี้บ่าฟักนี่แก่แล้วนะเจ้า เปิ้นก็ปลูกผักอย่างนักเลยเนี่ย จ๋นเถิงปู๊นนะเจ้า พอดีเขาทำถนนนะเจ้า ปู๊นน่ะ รถสาวเฟิร์นจอดอยู่ปู๊นนะเจ้า มันเข้าบ่ได้ ลุงถ้าจะมาบ่ได้นะ นะเจ้า ผัก ผักคะน้า ก็นัดกั๋นแล้ว ก็บ่ได้โทรบอกลุงเหีย นะเจ้า ก็จะมาหาเปิ้นอยู่ตลอดนั่นแหละเจ้า นะเจ้า ปู๊นรถเฟิร์นจอดปู๊น เพราะว่าตางเข้าตรงนี้มันเข้าบ่ได้หันก่อเจ้าฮะ เขาเยียะตางใหม่ เพราะว่ารถลุงมันเป๋นรถพ่วง ถ้ามาก็ต้องจะจอด จอดปู๊นเนาะ สงสัยมาแล้วลำบาก คงจะบ่มาวันเนี้ยนะ ปู๊นนะเจ้า แปลงผักไปเถิงปู๊นนะเจ้า ปู๊นนะเจ้า ขอบคุณเจ้าตี้ฮับชมช่องสาวเฟิร์นคนพะเยา จะใดก็ขอติดต๋ามช่องสาวเฟิร์นคนพะเยาสักหนึ่งช่องนะเจ้า ขอบคุณเจ้า